กันแล้วก็ไปนั่งยืน ปึ๊บยืนสวยๆอึ๊บช้าๆยืนยืนดีมาก เอาพร้อมทุกคนมา เอารอ ม้วนหน้านะคะที่ถูกวิธีนะเก็บคองอเข่าลองทำเองดูนะ อ่ะพี่หมวยไปหนึ่ง ไปรอ น้องฝ้ายไป สอง ปีใหม่ไปขึ้นไปนั่งรอเหมือนเดิมท่าเดิมรอเหมือนเดิม มาดูกันว่าการม้วนหน้าที่ถูกต้องนะคะเทคนิคดีๆจาก Fit2Fly ครูแอนนี่จะสอนนักเรียนครูนักเรียนครูสอนสมาชิกได้ดีอย่างไรนะคะอ่ะ เตรียมพร้อมค่ะเอาใหม่นะ เมื่อกี้ก็จะเห็นว่ามันมีทั้งเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาไม่ตรงนะคะทีนี้ครูขอให้เก็บคองอเข่าและปลายเท้าหนูจะต้องพอยและเฟกและเกร็งก้นเกร็งหน้าท้องเสมอมือต้องพุชตอนที่ม้วนด้วยอ่ะเตรียมพร้อม นั่งลงเลย3คนเดี๋ยวครูจะ save ทีละคนนะคะลองดูไปด้วยนะแอบดูเพื่อนก่อนนะคะเก็บคอนะคะขาก้นทุกอย่างเกร็งหมดมือนะคะพอลงอาจจะช้าเก็บขาชิดติดกันแล้วก็ไปนั่งยืน ดี เก็บคอเขย่งปลายเท้า ช้าๆใจเย็นเก็บคอลงปึ๊บยืนสวยๆอึ๊บ ไป เก็บคอมาครั้งแรกนะคะไป ลงช้าๆยืนยืนดีมากโอเค เก่งมากค่ะเห็นไหมคะว่าเทคนิคดีๆมีที่นี่ที่ Fit2FlyStudio ค่ะ บ๊ายบาย